คุยกับพระคุยกับไม่กับ
ครับพี่น้องครับ การใช้งานของคนเนาะ ก็ธรรมดาอายุไข คันคนเกิดโดนกะเฒ่า อ่าแต่บ่ว่าสิ่งของจิปาถะต่างๆนั่นล่ะ แม้ตั้งแต่หม้อครับ หม้อกะทะ นี่ กะทะเด้อครับเด้อนี่บ่แม่นแนวอื่นบ่แม่นปุงกีเด้ กะทะเนี่ยมีคนต่อว่ามาหลายโอ้ยเขาไม่ได้ตนเราแถวนั่น ได้ตนกะทะ การใช้งานมาเนี่ยคือสิหลายปีแล้วเนาะว่าซั่น มันก็มี อวัยวะคล้ายๆคนนั่นแหละครับกะทะก็ได้แต่ว่ามันบ่ครบคือเฮา กะทะ คนมันสามสิบสองเลย กะทะนี่บ่พอครับ มีแต่หู นี่ก็หูกะทะเด้นี่
ต้องหูกะทะ
ปาก
ครับ
กับปากกะทะเด้
เป็นปากกะทะครับ
ก้น กับก้นกะทะเด้ ท้องก็ท้องกะทะ
ต้องครับบ่แต่อาจารย์
แต่ว่ามัน มันบ่มีครบ
ไอ้จับอยู่นั่นขากะทะ
เอออันนี้ขากะทะ
โอ้มีขากะทะพร้อม บ่เป็นหยังกะทะคือปากเบี้ยวซะนี่นะ
ฮะ
ปากกะปากกะทะมันคือเบี้ยว
อันนี้การการใช้งาน อายุไขของกะทะคือคนนี่ล่ะครับเราก็สิสู่โลกมาโดนคือกันเด้อกะทะ อย่าสว่าข่อยใช้แรงงานผู้เฒ่าเด้อ พี่น้องก็ติชมกันมาว่าโอ้ยเหลือตนกะทะพ่อใหญ่ๆเด้ว่าซั่น กะทะกับคนนี่อันใดเกิดก่อนเนาะ <laughs> จักผมสิตอบว่าจังได๋ครับ เราก็มาก็ไปเห็นเราอยู่ในร้านล่ะ ก็เลยซื้อมาใช้ อ่าซื้อมาใช้ก็เลย อันปากกิ่งเฮาก็บ่ทันเว้าเฮาก็จะสอดก็ได้ตัว ได้ยินบ่บุ นี่เอา ก็อันนี้ก็คือการใช้งานของกะทะพี่น้องครับเดี๋ยวตัวนี้ดอกเดี๋ยวตัวเราดูอื่นยาซะเนาะ
รุ่นอันนี้รุ่นย่าแล้วบ่ครับนี่
ยากะทะ ยาแล้วเด้ใครมันคนนี่บ่มีเขียวเลยจะขังนึง
โอ้โห
นี่พับก็ได้เด้นั่นนั่น
เอ้า คือมาตรฐานแท้พับได้บ่เนี่ย
ผู้เฒ่ามันมันก็ต้องหลังงอมแนวนี้เด้กะทะมันก็งอมคือกัน
โอ้อันนี้คือผู้เฒ่า
แต่ว่าเฮาบังคับเราซื่อๆบังคับมาใส่งานซื่อๆนั่น
แสดงว่าอันนี้ย่า
ยา
อันละปูสังกสาเนี่ย
ยากะทะ ปูเนี่ยอาจสิบ่ยั่งเลยปู
ปูสังกสา
ปูสังกะสา
อาจารย์ย่าย่าบ่เป็นสังกะสี
บ่คนตีชมผมมาหลายนั่นนะเลี้ยงกะทะโอ้ยเหลือตนกะทะเด้ว่าซั่น อายุไขคือสิโดนแล้วเนาะ หลายชั่วอายุคนแล้วเนาะพะนะแต่สิแม่นเจ้าขอบสังเกตเบื้องหลังก็ฮู้
ว่าแต่ ยืดกะทะพับได้ครับพี่
คันสิเอาถิ่มมันก็บ่ทันหัวนั่นนะครับ
อ๋อ
มันก็บ่ทันหัว ยืดออกสิเราก็เฮ็ดงานได้อยู่เนี่ย
โอ้ โอ้
อย่าว่าผมผมใส่เจ้าเด้อยายเด้อ เว้ากับหม้อกับไหกับกะทะซะเถาะ เอาแต่คนเว้ากับแนวอื่นก็ยังเว้าเด้
เนี่ย
บุญคุณของกะทะข้อยก็รู้จักอยู่เนาะ แต่เอามีดไม่ข่อยรู้กันว่าดีอีหลี นะ บักขัวบักพริกนี่เจ้าก็สิรับกรรมคือเก่าหั่นล่ะ ข้อยก็สิปิดขวดให้เจ้าอยู่ มื้อนี้อาจารย์ดาวบันดอนกับคุณหมอ กับคุณนายเล่ากับลูกสาวมายาม เพิ่นอยากกินฮวก ข้อยก็เลยไปสอนมาถากเพิ่นก็สมพรอยู่ดอก เออ มานี่ก็เลยสิตำบักพริกซั่นเด้ บักพริกก็เลยคิดเห็นเจ้า ก็เลยเอาเจ้ามาใส่ซั่นเด้ อย่าสิว่าผมใส่ดูเด้อ
อันนี้ก็อย่าว่าผสมกันเด้อครับ
ฮะ
เพราะว่าอันตัวน้อยๆมันไปเที่ยวไสบุ
แม่นบ่แม่นบ่
เหลือแต่ผู้ใหญ่เฝ้าเฮียนอยู่ครับ
อันนี้หอมหัวแดงเนี่ยอ่าอ่า
หอมหัวแดงเอาบ่เป็นบักบัวสิครับ
หอมหัวแดง ก็หอมหัวแดงแล้วล่ะหอมผักบัวก็ได้คันบ่เข้าใจก็คือกำปั้นนี่ล่ะ เข้าใจไป
เริ่มเข้าใจแล้วครับหอมหัวแดงครับ
ตายบ่ <laughs> โอ้ยก็ดีใจพี่น้องครับอาจารย์ดำดอนมายาม
ครับ
นะครับก็ มีจังไดก็กินข้าวแล้วจังคุยกันเรื่องอันอื่นไกลก็ได้เนาะ ขึ้นมายามบ้านซองก็ดีอกดีใจพอแห้งแล้วล่ะพี่น้องครับ อ่า
ยังยังบ่ฮู้เด้อว่าสิเฮ็ดหยังบักพริกคือหลายแท้
สร้างเฉียบฮะสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมือง
บักพริกคือหลายแท้ครับผม
เอามันบ่หน่อยเด้
เอ้า
มันบ่หน่อย ก็มันสิหลายนี่นะ
โอ้มันบ่น้อยครับ
ซอยบ่
บ่ครับผมย้านกับปั้นอีกครับ
เดี๋ยว
มีเหี่ยวอีก
ถามบ่มีเรื่องมีเล่า
อืม
อันนี้ อันนี้หัวคิงไข่เนี่ยโอ้อันมันหัวคิงไข่อัน หอมกระเทียม
เออว่าแต่ซั่นแหน่
ว่าสิว่าจั่งซั่นแหละโอ้ยมันละผิดทางเว้ย
กำลังสิถามอยู่ว่าสิไข่คือสั่น
แต่ว่ากับผู้หาลางคนเพราะว่าพ่อใหญ่เฮ็ดหยังบ่นี่ว่า
ก็จังว่าล่ะ
อันนี้สิคั่วบักพริกตำ เนี่ยสิคั่ว
อ๋อสิตำแจ่ว
บ่
หึ
ตำบักพริกเว้ยคันตำแล้วมันก็เป็นจังแก้ว
เอาตอนนี้
อันนี้สิตำบักพริก
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเราบ่เข้าใจการเว้าเด้อพวกผู้นี้แหม
ผู้ขาก็ยังอืม
คันแก้วแล้วสิตำเฮ็ดหยังอ้าว
เอาติ
คันแก้วมันก็เป็นแก้วแล้วจะสิตำมันเฮ็ดอิหยัง
โอ้เอาตำบักพริก
ตำบักพริกให้เป็นแก้วจะว่าคันคืออยู่
เอาเอาพี่น้องวิเคราะห์เอาเด้อครับจักแม่นบ่แม่นผู้ขาก็ได้
บาดนี้ อันนี้เด้อันหนึ่งบาท
อิหยังอีกครับ
ลดความเผ็ดลงคือใส่ บักเขีย จำศีลบักเขียเนี่ย
มะเขือจำศีลจังได
บักเขียเทศพวกนี้แหละ
เขา เขา โอ้ยเนาะ มีจำศีล
หาเราคนอาจสิบ่เข้าใจครับ
ครับ
นี่ต้องเอาใส่นำกันเด้อ
ใส่ใส่บ่หลายเท่าบักพริกนี่ครับ
ใส่ กะบ่หลายคือหนึ่งคันเฮาใส่อันนี้เข้าไปมันสิลดความเผ็ดลงเด้ครับ
โอ้ครับผม
ลดความเผ็ดลง การคั่วมันก็บ่ยากเฮาต้องมีเกลือใส่ก่อนเด้อ
เอาเนี่ย ว่าใส่เกลืออีกบ่เนี่ย
เอาเกลือมาโรยซะก่อนตัว
น้ำเบิ่งพี่น้องน้ำเบิ่ง อ่าเบิ่งปริมาณที่เกลือที่เพิ่นสิใส่นะครับ
เกลือนี่มันใส่หน่อยใส่หลายมันก็บ่บ่บ่เป็นหยังเพราะมันบ่เข้ากันก็ใส่ใส่เพื่อ จังได๋ล่ะรสชาติมันสิซึมเข้านิดหน่อยเองนะบ่หลาย
โอ้ให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ
แม่น
ครับผม
อันนี้ก็คือหลักการ เจ้าอย่าฮ้อนเจ้าอย่าปากอย่าจมเด้อ
อืมผมเดี๋ยวเรากับกระทะพี่น้องเลย
อยู่นี้
เปิดไฟแล้วครับ
การเอา เอาไอ้ซุ่มบ่มีคุณมา
ไม่อย่างบ่มีคุณบัดนี้
ซุ่มทรพีนี่ละ อาจารย์ดาบันดอนเรามายามเรายังว่อนกินของง่ายทำได้เลยฟังคำเว้า
โอ้ตอนนี้บ่ายโมงแล้วเด้นี่
ฮะ
บ่ายโมงแล้วดิ
ผมก็คงก็กินบางหันเดี๋ยวท่านผู้ชมเด้อผมก็กินของง่ายบางหัน
ตกลงกินข้าวยังเขาว่าอยู่
กินของง่ายสวยล่ะ
บ่ล่ะกินเที่ยงก็คักกินแล้ว
เพราะอะไรของง่ายเชียงนะ
โอ้ โอ้ใส่เกลือหลายเติบครับจนเปียกออกลอกพุ่นล่ะ อืม หัวฮอดเกลือเด้อครับเด้อ
คันเกลือคันเกลือพันกับบักพริกเนี่ยมันมันจะมีรสชาติหอมแล้ว
โอ้ยอย่ามาพัดบักพริกมันบ่เป็นเมียงเนี่ย
บ่แม่นคือมันสิเสียมเกาะบักพริกนี่นะ
อ๋อเออว่าพัดเนี่ยพัดบักพริก
เวลาเวลาเขาไปตำมันสิหอม
ครับผม
นั่นนะ เป็นขัวคือคล้ายๆแบบว่าสังเกตจะเห็นผู้เฒ่ากินเกลือว่าก้อนเกลือน่ะ
เคย
มันสิพอดีมัน
เคยเห็นกระเจ้ามาแปรงฟันอยู่ครับ
นั่นล่ะ มันก็มันก็จังซั่นล่ะคล้ายๆกันมันสิลดความเค็มลง
โอ้โหครับผม
อันนี้มันสิเพิ่มความหอมว่าเกลือไฟไหม้นะ
อ๋อโอ้เกลือนี่ขั้นคือไฟขั้นแห้งลงไปมันสิหอมขึ้นครับ
จานเอ้ยถ่ายจะเข้าเด้อ
ถามมันอยู่แล้วมันสิเป็นลมหมด
ฮะ จะพอเป็นลมดมยาไว้ซะก่อน เอา นี่ล่ะครับใส่กระทะให้คุ้มค่า ตราบใดที่มันเรายังใช้ประโยชน์ได้แล้วเฮาก็สิใช้เราอยู่นี่ล่ะ
เกิดก่อนลูกชาย
เกิดก่อนลูกชายอยู่เฮียนนี่เนี่ย
คือบ่เอาไอ้ไปอยู่บ้านพักคนชราซะ
เราบ่ไป
เนอะ
เราบ่ไป
ให้ไปบ้านพักคนชราบ่ไปอีก
เอออยู่นี่ล่ะ
โอ้ยหนวกต่างจากกล้าอยู่นำผู้เฒ่าแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แต่ว่าหาลังเทียหลงลูกชายมาอยู่
ลงจังไดล่ะ
มันเอาเอากันเนี่ยเอาย่ายนี่แหละไปใส่เขาให้หมาไหม
เออ อืม
ติดเกลือหมาไหม
โอ้ใส่ผู้เฒ่าเกียร์หมาตัวน่ะ
เออก็ได้ไปล้างขัดของไหม
โอ้ห้ามหมากินแล้วน่ะ
ก็บ่เอาใส่เขาไปให้หมา
โอ้นึกว่าไปหาไส้ให้หมากินด้วยเหรอ
บ่ ใส่เราไปทัวร์ว่าซั่นดอก
โอ้
ครับท่านผู้ชมครับนี่คือสูตรตำตำแก้วบักพริกดิบเด้อ
ครับ
ผมเคยสปอยพี่น้องเบิ่งทีนึงแหละพี่น้องสนใจ ก็เลยมาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ นี่ แต่ง่ายๆครับบ่มีหยัง มากมาย กายกองเอาแค่นี้ก็พอครับ
อันนี้พ่อแล้วครับ
พอแล้ว
ครับผม
ตำมื้อนั้นมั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 นอยากใหม่โพดเด้อ
อันนี้พ่อใหม่ครับพ่อใหม่พ่อ
ครับพอดีครับพอดีใช่ล่ะ
พ่อเพิ่ม
เอาตั้งพี่บาดเนี่ย
ครับผมอ่ะ แสดงสิหาครกได้เลยเนาะ
แม่น เอาผู้ใดจะมาตำแก้วอยู่ในนี่ตำโคกอยู่ในนี่
เพิ่นตัดแก้วรักครก
ฮะ ว่าแม่นผู้ใดมาตำแก้วอยู่ในนี่
ไปตำบักหุ่ง
เอาเอา
เอา เอาโคกข่อยมาทำไม
เจ้าไปตำอยู่ฟังพุ่น
เอา
เอาบัดเอาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเออ
หามาหา
เอาแม่ขั้วกับพ่อขั้วเริ่มเสีย เสียกัน
ปันไทยกันแล้วบาด
เอา
ปันปันแดดกัน
พบกับสากกับไปมักสากไง
เอาเอา
เออ
เอามาฟังด้วยพี่น้องยากที่สิได้เห็นเอ่อเขาเบาแบบนี้นะครับ
เว้าไปตัว
ส่วนมากเพิ่นสิใส่แต่สายตานะ
<laughs>
เมียเพิ่นบ่ใส่บ่เว้าจักเทื่อครับใส่สายตาอย่างเดียว เออเว้าเลยคือเพิ่นบ่เว้า
รู้จักตายไปแท้
โอ้โหจะจอบเบิ่งอยู่
<laughs> เออนี่เฮาก็เฮาก็อย่าฟ้าวตำบักเขี้ยๆพร้อมกัน
เอาแยกตำบ่ครับ
แม่นคันซั้นมันสิแหลวมันสิตำบ่แหลก
โอ้อย่างอื่นพร้อมกันได้
แม่น
ครับ
อันนี้ตำเด้อบาด
เอาเอาบ้านใดก็ตำเบิ่นล่ะ
น้องซ่าซ่าให้ฝนมา
ฝนมาแล้วครับ ฝนมาอาจสิเสียงถ่วมจักหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวผมจะตำไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ ขอบคุณครับ